อันนี้เป็นเครื่อง อะไรครับช่างเนี่ย
เครื่องผสมอาหารผสมแป้ง
เครื่องผสมแป้งนะครับนี่ก็ นี่เป็นการขั้นตอนเปลี่ยนเฟืองชุดเฟือง
พอดีเลยหยิบท่อหดอะพี่สักหน่อย เพราะมัน
อาการ
ทำแล้วก็
มีเสียงดัง ดังผิดปกติน่าจะเป็นชุดเฟืองทด นะครับ ดูช่างยุทธจะ
เยอะแบบ
เทส
นี่กับตัวนี้ นี่ ตัวนี้ก็
ตัวนี้ก็จะเป็น ช่าง ชำนาญเครื่องครัว นะครับเป็น ของ KitchenAid นะครับเป็น เครื่องผสม แป้งตีแป้ง นะครับเครื่องตีแป้ง ดูชุดเฟืองครับ นี่ดูชุดเฟืองครับ อันนี้จะลอง เสียบปลั๊กดู แล้วฟังเสียง เป็น ทำงานแล้วครับ
ก็ ยังไงดังแล้วเนี่ย
นี่นะครับก็รื้อออกมาดูก็เป็นแกนใบพัดนะครับมันตก นะครับจะไม่เท่ากัน มันจึงเกิดแรงเหวี่ยงของลม นะครับแต่ก็เกิดการสะบัดนะครับ มันจะไม่เท่ากันนะเห็นไหมมันใบมันตกอยู่ ครับก็เปลี่ยนแกนตัวนี้ ก็มาเทสกันนะครับเดี๋ยวจะมาลองดูกัน การเปลี่ยนแกนนะครับ ก็เงียบ ใช้งานได้
นิ่งกิ๊บ
เครื่องเป็นประกันใช่ไหม ไปกินเลยได้ละกัน 2,000
โอเค แล้วเราก็จะมาประกอบ test กันนะครับ ทำการ test นะครับหลังจากการเปลี่ยนทุ่น เช็ค speed ใช้งานได้ครับ ก็ตัวที่เสียก็เป็นทุ่นนะครับ เป็นทุ่นตัวนี้นะครับ แกนนะครับ ที่เกิดจาก การทำให้เสียงดังผิดปกตินะครับ เป็นเครื่องผสม แป้ง เครื่องตีแป้งนะครับ ก็ เสร็จงาน เก็บงานส่งเครื่องขอบคุณที่ติดตามครับผม ขอบคุณครับ